ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ WARZ SUKAZ นะครับผม
เฮ้ยโซโซโซกูดโซกูด
ตัวแตก มาร์เก็ต โอ้ไม่โดน หัว
โซกูดโซกูดวิ่งวิ่งวิ่งเข้าตึก
เฮ้ยมีตัววิ่ง นี่ เม็ดเดียว เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
โดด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 
เฮ้ย ซีด โอ้โห ไม่โดน ปืนมันตรงเกินอ่ะ
สองตัวสองตัวสองตัว
ยิงยาก
มาหน่อยมาหน่อยอูใหม่
โอ้โห ไม่โดน
หัวสองแล้ว
อื้อหือ นี่อ่ะ
มันเจ็บว่ะ
เล่นกันดีแต่แคนมึงอะยี่สิบยี่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยคนคนคนเฮ้ยใครวะเนี่ยเจ้าหน่อยสิ
แตก
ตัว
เหมือนข้างบนจะโดนนะ
เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนพี่
เสียงข้างอู่ตัว เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิ นั่นไง ตัว
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี
ไม่โดน ตัว
เออสองหนึ่งพอไหวไหว
เออเห็นไอ้น้องใจเย็นดิ
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเล่นเก็บเล่น
เฮ้ยโดนชาร์จ
ข้างหน้า
นี่ ยิงไม่โดนหัว
ตอนนึง
โอ้โห ซีดเลย จะไปไหน
เจ็บเจ็บหลัง
เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมี
ขอไก่ไม่ลั่นหัวไปดิ
ตาย
ฮัลโหลไอ้ร่างเขาหัวมัน เปลี่ยนเซตแล้วก็สวนนี่
เป้ง
สวยได้ไหม
อืม ไอตัวบอกตำแหน่ง
สวยสวย
ไอตัวบอกตำแหน่งเมื่อกี้
เคน สวยเนาะ
เจอเล่นหนีไม่ต้องเล่นด้วยว่ะเว้ยถ้าเล่นไม่รวมกันน่ะน้อง
สองชั้นตัว ปัง
เอ้าไอ้เหี้ยที่ก้าวอะไรของมึงเนี่ยโลน
<laughs> ไปว่าโล้นทำไม ไปว่าโล้นทำไม ตัว ตัว สองเม็ดพอ
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ตัวอุ้ย เกือบตาย เฮ้ย ข้างบนยิงมา ชาร์จเลยอย่างเงี้ย ทำมันยังอยู่ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน หัว ซี่ดิ ตัว หมุนดิ หมุนดิ หัว
ไอ้หลังอู่หลังอู่ยิงให้หน่อยใครวะน่ะ พี่พี่พี่
เหมือนคอนเทนเนอร์จะมีนะโอ้ยเสียง
สวย
อืม เม็ดเดียวพอ
รวมกันเพื่อนโอ้
ตรงไหนยิงมา หลังอู่ตัว เป้ง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวขอเวลาสักสิบนาที
เอาอะไรดิเข้าบ้านมาดิ
ตัวเปล่า
สวย
โห บ้านแดงเต็มเลย
โหบันแดงสามตัว
ชาร์จดี รออะไรอ่ะ เป้ง โอ๊ย กระโดดยิงหัว
ไอ้สอง
มุมอย่างนี้ยิงยากมากับเพื่อนยิงยาก
ไอ้สอง
คอนเทนเนอร์นะระวังเอ็มสองร้อย
จัดให้นี่ไง
สวยสวยสวย ชิบหายแล้วมีคนขึ้นมา
โหนัวเนียจัดเลยตัว ตัวเวียดยิงไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ
เกิดหนาเมือง
เอาเวียดก่อนเลย ฟัง นี่เอาตัว เอาตัวพังหมดละ อืมถึกเหลือเกิน หัวโผล่นะหัวโผล่นะ
ใครก็ได้ช่วยกูหน่อย อ๋อ
เดินมาชาร์จใคร เดินมาชาร์จใครอืม โดดมาทำไม
เห็นเปล่า
ฮะ อืม
จะดีแล้วเนี่ยใครก็ได้มากับพี่ก็
โอ้ย นี่ไง
โอ้ไอ้เหี้ย
หมดไปดิ ลูกโลกไม่โดน อืม โดนซะ
ไอ้ใครหาเต้บ้าไอ้เหี้ย
กดไมค์กันตึงจัดผมไม่โดน วิ่งไปไหนล่ะ
ไหนเลขอะไรเพื่อนเลขอะไรเว้ยเลขอะไรวะอ่ะรับตี้รับตี้รับตี้เนาะ
กูรู้สึกทำไมเน็ตกูวาร์ปเหลือเกินวะ
ยิงหาใครยิงหาใคร
เออวาร์ปแล้วก็ไม่ตายเลยแล้วเขายิงกูไม่โดน
อือหือ ยืนเล็งอย่างนี้ เนี่ย so good ยิงตัวแต่อุ้ยเวียดยิง ลงไปไล่อะไรเงี้ย
เอามา
โอ้โหสองตัวเลย นี่ไง
เนี่ย
ลำไทยถึกจังอ่ะสองสี่
อืมไม่โดน
เล่นเกมไปได้ก็ไม่ชนะเหรอ
เล็งใครเล็งใคร
แล้วของกูว่าชั้นสองไงอ่ะ
ขึ้นตึกก่อน
เฮ้ยหลังเพื่อนขึ้นตึกมาเว้ยขึ้นตึกมาเว้ย
ใช่ครับขึ้นตึกมาแล้วครับขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมา ขึ้นมาหัวนี่ไงขึ้นมาอ้าวหมดนะหมดตีนะ วางเป้ารออืม
วางตัวหน่อยครับวางตัวหน่อยครับวางตัวหน่อย
วัดดิ มาวัดดิมาวัดดิผมมาวัดดิ ผมมาวัดดิโอ้ไม่กล้าละ
โนดอก
เฮ้ยมีตัวขึ้น
กับพวกเหี้ย
นี่ไง
แป๊ะ
เฮ้ย เอานึกว่าเพื่อน
มันเยอะเหรอ
นี่ไง ไล่เลยเอาล่วง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บสายเลย มันได้ยาวขึ้นมาตัวนึง
ทำไมไม่เอาของลงทำไมไม่เอาของลงทำไมไม่ช่วยเพื่อน
โอ้
เอายืนทำอะไรตรงนี้นี่นะ นี่ไง สามเม็ดติด
ไอ้ยัง วี เอ็ก สอง
ไม่ดูหลัง
ข้างบนข้างบนล้าน
โซกูด
ก็อย่ามาจี้จ้าให้มันมากมายมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
โซกูด โซกูดอีกแล้ว แน่ร้อยเก้าสิบเหรอ
หกจุดห้าลงอ่ะ
เก็บตัวเปล่าอ่ะเฮ้ย เกือบล่วง
หกห้าลง
ไปเล่นเซเล็กดีกว่าเดี๋ยวเขาร้องไห้กันหมด
บ้านแดงบ้านแดงวิ่งออกมาตัวนึงเห็นไหมเรื่องหกอ่ะ
มาดิ กระโดดยิง กระโดดยิงไม่โดน
อะไร
วิ่งมาทำไม
ผมยังไม่ได้เล่นเลย
เอ้าเวรกรรมยิงเพื่อน
อืม